สวัสดีจ้า ช่องยายไหม Official พี่น้องครับ โดยปาโกสุริโยบันทาแอดมินยายไหมครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาสำรวจ ครับตรวจตรา <laughs> มื้อนี้เราอยู่ตลาด นี่ครับพี่น้องครับ ตลาดสดโชคอำนวย แต่ว่าบ่สดแล้วเด้พี่น้องครับ <laughs> ตลาดบ่สดแล้วครับเปลี่ยนสภาพเป็นโกดัง จัดส่งสินค้าผมพวกขนส่งสินค้าเนาะ จัดส่งวัสดุครับพี่น้องครับ มื้อนี้เรามีงานการแสดงอยู่ที่ตลาดโชคอำนวยครับเก่าครับ เอา พาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์อัปเดตสถานที่การแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ของ หมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ครับ ช่องยายไหมครับผม เอา พาพี่น้องเลาะเบิ่งครับตอนนี้บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับสวยงามครับพี่น้องครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ ส่วนมากก็จะเป็นห้องแถวเนาะพี่น้องเนาะแถว ห้องแถว เป็นไหนเศร้า ตลาดก็เป็นตลาดสดครับ เดี๋ยวนี้บ่ได้เป็นตลาดสดแล้วครับ ปกติก็จะแสดงตรงลานนี่แหละครับ อันนี้คือด้านหลังครับของตลาดครับ พื้นคอนกรีตอย่างดีพุ่นล่ะครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถทีมงานคาราวานหมอลำเฮา มาถึงแล้วครับเป็นบางส่วน มาถึงแล้วเป็นบางส่วนครับ ลูกๆก็ กระจายกันหาหม่องที่พัก อันนี้ก็จะเป็นห้องว่างครับ พอได้พักพอได้เซา อาหารตามสั่งมีให้กินมีให้สั่งครับ เรื่องโฆษณาแหละครับ รถแห่ ไป เวทีครับพี่น้องถึงแล้ว กำลังจะไปตรงจุดที่กลางเวทีก็น่าจะจุดนี้บ่ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อสถานการณ์ สิเป็นแนวใดครับผม ครับสำหรับรถบัสรถ ทีมงาน สาวน้อยเราจอดอยู่ตรงจุดนี้ครับร่วมกันอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ ยังบ่รู้ว่าเวทีเราสิไปจั่งใดมาจั่งใดอยู่ บ่รู้ว่าเพิ่นได้หม้องตั้งหรือยังเวที บรรยากาศเช้าๆครับ6 โมงชั่วโมงหนึ่งครับ ได้ยินเสียงเครื่องรถบัสสตาร์ทแล้ว น่าจะได้จุด mark landmark บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ยายไม่เราก็ติดเครื่องรถเราแล้ว ย้ายรถด้วย เตรียมย้ายเพิ่นตั้งเวทีไส นั่นบ่ หันหน้าไปฝั่งสนามหญ้า เออคุณยายไม่ บ่ถ่ายคลิปครับไปติดเครื่องอยู่ เตรียมย้าย <laughs> อันนี้งานป๋าอีกเหรอ อ๋อ เวทีตั้งนี่
ครับตั้งแต่หน้าออก
หันหน้าออกเนาะ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้รถบัสแล้วรถบัสไปจอดไหนอ่ะ
รถบัสจอดริมนู้นหมดแล้ว
เอาริมเลยเนาะ
แล้วเดี๋ยวคอนวอยรถคอนวอยเรา ที่ไม่จะไปจอด ลานดินเลยฮะจอดทั่วเลย
อ๋อ วันนี้บัตรราคา
200ครับเหมือนเดิม
200 เหมือนเดิมแล้วก็ที่จอดรถฟรีเหมือนเดิมเนาะ
ที่จอดรถฟรีฮะ แล้วก็100ท่านแรกก็
ก็พระอีกนะ
พระรอดลำพูนฮะ
พระรอดลำพูนเอากับพี่น้องครับ งานป๋าเพิ่นคือเก่าครับ จัดให้ อันนี้รถกำลังกระจายครับ จุดแลนด์มาร์คจุดตั้งเวที นี่ครับสรุปคือเวทีอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ เวทีตรงจุดนี้แล้วก็หันหน้าครับออกมาตรงสนามนี่ครับสนามดินนี่แหละครับสวัสดีครับน้ำหยาตรงจุดนี้แหละครับผม เนี่ย บรรยากาศเศร้าๆอากาศเย็นๆสบายๆครับตลาดนัดสุขอำนวยครับผม บางพลีสมุทรปราการพี่น้อง สมุทรปราการ ยายแม่แล้วเหล็กเครื่องเอาล่มเรา <laughs> ครับบรรยากาศ สวยๆครับ ครับปลาลัดออกมาก่อนหมู่แล้วครับผม เป็นผู้จัดอีกคนหนึ่งครับที่ใจถึงครับ ผู้จัดเฮาคนนี้ครับเดี๋ยวที่แล้วก็คืออยู่ตลาดเนาะพี่น้องจำได้เนาะ ตลาดนัด ตลาดนัดเรือบิน เพิ่นให้จอดไสคุณยายไหม โอ้ตามถนน ด้านข้าง ผู้ใดเขาได้ก่อนทั้งนั้นก็โอเคนะพญารัตไปแล้วเห็นบ่พญารัตเนี่ย เราหูจักมองนี่เราสิเอาก่อนเลย ครับ ลมเราเต็มก่อนลมเฮายังบ่เต็ม
มาเสียบไซใด
เราบอกเสียบได้หรอบ่
ก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยว
อ๋อ
เสียมา
เอาไปน้องครับเบิ้ลมีคุณยายเบิ้ล ครับพี่น้อง จอดตามถนนก็คือน่าจะ เจอลำโพงเต็มๆแล้วครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าครับ ทีมงานสาวน้อย เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้รับทราบอีกครับคลิปต่อไปครับ ช่องยายมัย Official ครับสวัสดีจ้า